แอฟทักษอรและตรีภรภัทรเจอดราม่าตั้งแต่ละครยังไม่ทันได้ออนแอร์ เรียกได้ว่าน่าติดตามอีกแล้วสำหรับละครเรื่องใหม่ของแอฟทักษอรพักสุขเจริญ กับเรื่องสงครามสมรสที่รับบทแสดงนำคู่กับตรีภรภัทรชาคริตแย้มนาม มายลภัสลัน เป้ยปานวาด แอนอลิชา ที่เตรียมลงจอฉายปี 2024 ทางช่องวัน 31 และเมื่อวานนี้เพิ่งได้มีการปล่อยตัวอย่างแรกสงครามสมรส ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงสาวที่โดนสามีนอกใจ เธอจึงได้เรียกร้องความยุติธรรม ในฐานะของภรรยาและแม่ของลูก จนนำไปสู่การฟ้องร้องขึ้นศาล ล่าสุดก็ต้องบอกเลยว่าเกิดดราม่าตั้งแต่ยังไม่ได้ออนแอร์เลยก็ว่าได้สำหรับละครสงครามสมรสเนื่องด้วยก่อนหน้านี้ใช้ชื่อว่าคดีรักร้าง ซึ่งมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบว่า ชื่อเดิมดีอยู่แล้วไม่น่าเปลี่ยน โดยเราได้นำคอมเมนต์จากชาวเน็ตบางส่วนมาให้ได้อ่านกัน คดีรักร้างงงมากว่าจะเปลี่ยนชื่อเรื่องทำไม สงครามสมรสเอิ่มชื่อเรื่องแปลกหูเนาะ แต่กลับไปใช้ชื่อเดิมเธอยังทันนะ ชื่อคดีรักร้างดูขลังและตรงกับในนิยายกว่าเยอะขอโพสต์เหมือนเดิมช่องวันกราบเลยกลับไปใช้คดีรักร้างเดี๋ยวนี้ แอปถูกโฉลกกับช่วงล็อตแรกแล้ว แต่ขอกลับไปใช้ชื่อเดิมเถอะ มีคำว่ารักในละครมันดีอยู่แล้ว ยังเปลี่ยนกลับไปใช้ชื่อเดิมทัน ชอบชื่อคดีรักร้างมากกว่าเฮ้อเปลี่ยนทำไม คิดเหมือนกันเลยครับ ชื่อคดีรักร้างเพราะกว่าเยอะ ช่องจะเปลี่ยนทำไมก็ไม่รู้ ช่องชอบเปลี่ยนชื่อหลายหนจนระอาแล้วค่ะ แต่บางเรื่องเปลี่ยนชื่อ feedback ดี แต่ก็มีบางเรื่องเปลี่ยนแล้วเป็กจริงๆ คดีรักร้างก็ชื่อเก๋ดีเพราะด้วย พอเปลี่ยนชื่อแล้วไม่ชอบเลย ชื่อไม่เพราะภาษาไม่สวยอ่ะเป็นต้น